ในวรรณกรรมสามก๊กมีผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้วิเศษอยู่มากมายหลายคน ทั้งเตียวก๊ก อีเกียด กวนลอ ฮัวโต แล้วก็โจจู ในคลิปนี้มาดามขอเล่าเรื่องของผู้วิเศษท่านนี้ค่ะ โจจูเป็นผู้วิเศษที่เกิดบ้านเดียวกันกับโจโฉ แต่ไม่ได้ผูกพันทางสายเลือดอะไร โจจูนั้นมีตาส่อนและเท้าก็สั้นข้างยาวข้าง เขาได้ศึกษาลัทธิเต๋าที่เขางูปีสันบนทนเสฉวน โจจูได้เคยแนะนำโจโฉให้มอบอำนาจบ้านเมืองแก่เล่าปี แต่โจโฉนั้นไม่ยอมและเข้าใจว่าโจจูคงจะเป็นพวกเดียวกันกับเล่าปี จึงคิดสังหารแต่ก็ทำการไม่สำเร็จ มีวีรกรรมของโจจูที่กล่าวขานเอาไว้ว่า เป็นผู้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หลายอย่าง ให้โจโฉได้เห็นประจักษ์ อย่างตอนที่เสกเอาเนื้อส้มออกจากผลส้มทั้งๆที่เปลือกส้มไม่มีรอยแกะ เสกเอาตับมังกรออกมา เสกเอาดอกโบตัน เสกขิงออกมาเป็นถาดๆแล้วก็ดื่มเหล้าห้าไหไม่เมา กินแพะหนึ่งตัวไม่อิ่ม และหนึ่งในอิทธิฤทธิ์ที่โจจูได้แสดงเดชที่เรียกได้ว่าพีคที่สุด คือการต่อหัวแพะ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อโจโฉสั่งให้เคาทูนำกองทหารออกตามล่าหาตัวโจจู แต่ตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอ พอถึงกลางป่า มีเด็กคนหนึ่งกำลังเลี้ยงแพะอยู่ โจจูจึงหายตัวเข้าไปในฝูงแพะ เคาทูจึงสั่งให้ทหารกุดหัวแพะทั้งฝูง เด็กเลี้ยงแพะเห็นแพะตายหมดก็ได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจ เมื่อเคาทูกลับไปแล้ว โจจูก็ส่งเสียงลอดออกมาจากซากแพะบอกว่าให้เด็กเลี้ยงแพะนำหัวแพะประกอบเข้ากับตัว แล้วแพะก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นเอง เด็กเลี้ยงแพะทำตามคำโจจูก็ปรากฏว่าแพะทั้งฝูงฟื้นคืนชีพอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของโจจูมีปรากฏอยู่ในหนังสือวรรณกรรมสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังหนในตอนที่ ห้าสิบห้า ซึ่งแปลจากต้นฉบับของหลอกว้านจงนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ ท่านได้ใส่เรื่องราวอภินิหาร เพื่อจูงใจให้คนอ่านรู้สึกตื่นเต้น และอยากติดตามอ่านวรรณกรรมสามก๊กอย่างสนุกสนานมานานถึง หกร้อย ปี